สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ มาดามพามาชมวิว พูนอีเกิ่ง อีเกิ่งอยู่ข้างหลังข่อยพุ่นเห็นบ่พุ่น พูน เห็นบ่ ใช่ล่ะ พูนเห็นบ่อีเกิ่งอยู่เทิงฟ้า แล้วข่อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่งอันแต่ว่าตะเวนมันตกดินแล้วจ้ะพี่น้อง4 ทุ่มแล้วตอนนี้ พูนจ้ะ ตะเวนมันตกดินแล้วจ้ะพี่น้อง มาเก็บอันผัก มาเก็บกระเทียม มาเก็บดอกกระเทียมจ้ะพี่น้องอันนี้ถนนหนทางสิย่างกลับบ้าน ย่างกลับบ้านนี่รอบๆข้างนี่ก็เป็นทะเลจ้ะพี่น้อง นี่ข้างๆนี่ก็เป็นทะเลจ้ะ บรรยากาศ ตอน4 ทุ่มจ้ะพี่น้อง4 ทุ่มพูดอีเกิ่งเห็นเนาะอีเกิ่ง บ้านข่อยเอิ้นอีเกิ่งเด้อบ้านเจ้าเอิ้นอีหยังข่อยก็บ่จัก เกิ่งดวงบักใหญ่นึงเบิ่งนะพี่น้อง ย่างกลับบ้านได้พักแล้วสมใจแล้วบ้านนี้ ได้แล้ว อีเกิ่งอยู่เต็มฟ้า อยู่เทิงฟ้านะ ไปย่างกลับบ้านนำกันจ้ะพี่น้อง เดินกลับบ้านเดินกลับบ้านไป มาเด้อมาเด้ อย่างชมวิวนำกัน ได้ผักได้หญ้าแล้วก็กลับบ้านโอ้ยแม่นหยังเนาะตำแย่ โอ้ย เนาะ ตำแย่ปักข่อย ตำแย่ตำแย่ใบตำแย่ใบตำแย่อัน อยู่บ้านเพิ่นนี่ตอดเจ็บเจ็บเด้อพี่น้องคนละโอ้ แหงระวังมันแหงตอดตอดเจ็บโอ้ยเจ็บคัก ทั้งเจ็บทั้งคันเนี่ยพี่น้อง ตำแย่บ้านเพิ่นโอ้ยคนละศูนย์ แหงอันแหงระวัง ยิ่งระวังมันก็ยิ่งเจอ มืดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิแวะมาใหม่ นี่มื้ออื่นข่อยสิไปอีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งนั้นฝั่งนี้มันเป็นทะเลสาบทะเลสาบนี่มันเพิ่นสิมี พวก ผักปังทะเลแล้วก็ผักขมทะเลแล้วก็ ดอกกระเทียมนะจ๊ะเนาะกระเทียมทะเลจังซี่นะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันสิมีคะน้าทะเลเดี๋ยวข่อยสิไปจ่อเบิ่งว่ามัน เฒ่าเบิดหรือยังมันแก่เบิดยังนะอัน มื้ออื่นข่อยสิไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข่อยสิกลับ ไปย่างไปนำกันจ้ะพี่น้องโอ้ย ตำแย่ปักข่อยอีกแล้ว กล่องมันสั่นมันสะเทือนจะได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ฟ้าว มืดแล้ว มืดแล้วจ้ะมืดแล้ว ชมวิวตอนแลงจ้ะพี่น้อง พู้นอีเกิ่ง อีเกิ่งอีเกิ่งเห็นแล้วอีเกิ่ง เก็บผักเก็บหญ้าได้แล้วก็ย่างกลับบ้านจ้ะพี่น้อง4 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ4 ทุ่มกว่าแล้ว ย่างกลับบ้านจ้ะ โอ้ยคันกล่องมันสั่นมันสะเทือนจะได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันบ่มี แนวกันสะเทือนเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละทาง ข่อย ย่างมาเก็บอัน กระเทียมป่าจ้ะ ดอกกระเทียมนะจ๊ะเนาะ มืดแล้วจ้ะพี่น้อง หัน เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันเป็นทะเลสาบจ้ะพี่น้องทะเลสาบทางนี้มันก็สิมี อันดอกกระเทียมแล้วจ้ะเนาะ สิมีดอกกระเทียมแล้วก็มีผักปัง ผักปังทะเลแล้วก็ผักขมทะเลจ้ะ สิมีนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอันฝั่งนี้มันบ่มี คะน้าทะเลจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งสิมีคะน้าทะเลเดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิพาพี่พาน้องไปจอบเบิ่งไปอันนี้เบิ่งมันแก่ทิ้ง มันแก่มันเฒ่าทิ้งหมดยัง มันสิได้ออกมาอีกบ่ มื้ออื่นข้อยสิไปเก็บอัน คะน้ามื้ออื่น มื้อนี้ข้อยมาจอบเบิ่ง ผักปังทะเล ก็พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาได้อันดอกกระเทียมก็ถือว่าหมานไปเนาะ เห็นอะไรก็เก็บอันนั้นละจ้ะพี่น้องอันใดมันกินได้อันใดมันแซ่บนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ย่างขึ้นหม้อ ย่างขึ้นหม้อโอ้ยเศร้าแหบๆเลยพี่น้อง โอ้ย ขึ้นหม้อก็ขึ้นเนินนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ขึ้นเนิน ขึ้นเนินนั่นแหละจ้ะ เฮ้ย เมื่อยเลย พูน ริม ทะเล พูนจะค่อยขึ้นมา มันก็สูงเติบเลยอะพี่น้อง มันก็สูงสูงเติบอยู่ พ่อคอยเมื่อยละ นี่ก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะเนาะ ถนนใหญ่ รถก็ แล่นสวน อันนี้ขอย่างทางเท้า มันสิมีทางเท้าแล้วก็ทางจักรยานนะจ๊ะเด้อ ประเทศเดนมาร์กเพิ่นสิมีอัน งั้นเขาสิถ่ายจะเบิ่งนี่ ทางที่คอยย่างนี่มันเป็นทางเท้ากับทางจักรยานจ้ะพี่น้อง สิบ่ร่วมกันกับอัน สิบ่ร่วมถ้าอัน สิบ่ร่วมกับถนนรถใหญ่เนาะจ้ะเนาะ รถใหญ่เพิ่นก็อีกเส้นหนึ่งอันนี้จักรยานกับอันคนย่างเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นสิแบ่งเขตกันจังซี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาย่างทางจักรยาน จักรยานตำเฮานี่เฮาผิดเด้เฮามีความผิดเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาไปย่างเส้นเขาเนาะ เฮาไปย่างเส้นเขา นี่ล่ะประเทศเดนมาร์กก็สิปานนี้ล่ะเพิ่น แบ่งโซนกันเนาะจ้ะเนาะ รถใหญ่ก็คือรถใหญ่ รถจักรยาน แล้วก็ทางเท้า เพิ่นสิบ่ปนกันจ้ะพี่น้อง หั่นล่ะ แต่จักรยานก็มาปั่นในทางเท้าได้อยู่จ้ะ แต่ว่าทางเท้านี่สิไปย่างจักรยานบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าจักรยานอยู่นี่เพิ่น โอ้ย ข่อยว่าเพิ่นขับเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์บ้านเฮาอีกเพิ่นขับเร็วอีหลีพี่น้องเพิ่นปั่นเร็วอีหลีอยู่ทางนี่โอ้ย เจ้าเลี้ยวทันก็ทันเจ้าเลี้ยวบ่ทันก็วิดไปแล้วพึกคือลมพัดนี่ล่ะ คือลมพัดลมสวนเจ้านี่ล่ะวิดไปนี่ จักรยาน เดนมาร์ก ข่อยบ่ได้เว้าโพดโพเด้ออีหลีพี่น้อง บ่เชื่อเจ้าก็มาลองเบิ่ง คนอยู่นี่เพิ่นปั่นจักรยานเร็วอีหลี คันเจ้าย่างย่างย่างอยู่จังซี่เขาปั่นจักรยานผ่านเจ้านี่วิด ปานว่าลมพัดหูปิ้วไป อันเจ้ามื่นตาอีกเทื่อนึงพูนเพิ่นไปฮอดพูนแล้ว เร็วกว่าอันเด็กแว้นบ้านเฮาอีกสิบอกให้ โอ้ย ย่างขึ้นหม้อย่างไปน้ำเบาไปน้ำเมื่อยตัวละพี่น้อง <laughs> โอ้ย คักหลายข่อย หั่นละ โอ้ยคนมันมีความสุขก็จังสิละ เอาเอาเอาโอ้ย บักตำแย่ยังบ่ทันได้ออกจากขาข่อยอยู่ ยังเป็นบึบบึบปาบปาบยังเป็นจิตจิตจัดจัดอยู่ หั่นละ เอาละเอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละ บ่เบาหลายให้ห่าง จังพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ